ขอเชิญพี่น้องทำข้าวหลามร่วมงานพิธีตอกเสาเข็มการก่อสร้างโครงการพิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ในวันอาสาฬหบูชาที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกหก ขั้นตอนทำข้าวหลามก็ไม่ยากนะครับ ขั้นตอนแรกก็เกรียนข้าวหลามเป็นบั้งเป็นบั้งนะครับ เพื่อจะเอาไปกรอกใส่ข้าวนะครับ ต่อมาเราก็เตรียมขูดมะพร้าวเพื่อจะเอาไปคั้นน้ำกะทินะครับ แล้วก็จะเอาไปผสมกับข้าวนึ่งสุกพอประมาณนะครับ คนโคเลโคเลให้เข้ากันนะครับ น้ำตาลกะทิมะพร้าวและข้าวนึ่งสุกนะครับ แล้วเอาข้าวที่เราผสมให้เข้ากันแล้วมากรอกใส่บั้งข้าวหลามที่เราเกรียนมาเป็นบั้งเป็นบั้งแบบนี้นะครับ
Wow.
พี่น้อง เอาใบเตยอัดปากกระบอกสักหน่อยให้มันหอมนะครับ เสร็จแล้วก็ขึ้นรถบรรทุกเตรียมรอไปฌาปนกิจได้เลยนะครับ จอดท่าสักหน่อยเตรียมรอขึ้นเตาเผาต่อไปนะครับ วิธีฌาปนกิจของเราก็คือ เอาถ่านใส่ข้างในนะครับ แล้วก็เรียงเรียงเรียงอบปิดฝานะครับ รู้สึกว่ามันจะเหลืองเอ้อเฮ้อพอแล้วนะครับเตานี้ เอาออกจากเตาแล้วก็มาพักไว้ให้มันเย็นหน่อยหนึ่งนะครับ พี่น้องก็จะปอกได้เดี๋ยวมันร้อนนะครับ เวลาปอกระวังมือหน่อยนะครับ เราก็แก้เสี้ยมันออกหน่อยถึงจะกินได้นะครับ พี่น้อง นี่ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์พร้อมรับประทานแล้วนะครับ
Wow.
ข้าวหลาม